น้อยเด้ออย่าพูดมากเด้ออย่าขี้บ่นนะ อย่าขี้โม้เออเอออย่าขี้โม้อย่าขี้โม้มากนะ อย่าขี้โม้มากเอ้ยมันหันไปเห็นซะแล้วอีแม่แอบถ่ายหมาขี้บ่น เนี่ยหมาขี้บ่น เห็นหมาขี้บ่นเนี่ยหมาขี้บ่นเห็นไหม หมาขี้บ่นเนี่ย ใครขี้บ่นว่า อะ ฮะใช่ตัวเองไหมตัวเองขี้บ่นไหม ฮะขี้บ่นไหม ใช่ไหมตัวเองขี้บ่นไหม ฮะหมาน้อยของแม่ขี้บ่นไหม ขี้บ่นใช่ไหม ขี้บ่นเนอะเออคนขี้บ่นเออขี้บ่นเออเออขี้บ่นไอ้ขี้โมเออขี้โมขี้โมแรง ขี้โมแรงชอบพูดแรงนะ นะ ไอ้ขี้โมเออ อ่า ขี้บ่นนะคนขี้บ่นเนาะ เออ เออ เออเอานมให้ไม่กินไม่ทันใจก็บ่นเขา ว่าเขานะ เฮ้ย ใครวะ ใครวะ คนขี้บ่นใช่ไหมเนี่ย ดูหน้าตาคนขี้บ่นใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ วะ โอ้ ฮะฮะ โอ้ เออตัวแค่นี้ขี้โมแรงแล้วนะ นะ โมแรงแล้วนะ นะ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 โอ้เออโอ้ย โอ้ เออคุยเก่งจังนะเออ เออเออฮะฮะ ฮะ โอ้ ได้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 